6 โมงกว่าแล้ว ที่บขส.หมอชิต 2วันที่ 11 เมษายน 2568 กัมพูรัชนี
คุณ
อ้าว
ญาติรอพบอยู่ที่ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งค่ะ คุณปิยนาถมาน้อย ญาติรอพบอยู่ที่ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งค่ะ
กลับบ้านได้
อยู่นี่แหละลูกอยู่ในนี้นั่งอยู่
คนถ่ายรูปกับกัมพูกันใหญ่เลย ถ่ายรูป
กับรถคันหมายเลข 25-50 กรุณาติดต่อขึ้นรถที่ชานชาลา
กัมพูรัชนี
47 ด่วนค่ะ
ขึ้นรถเมล์ ปรับอากาศ วิ่งวนกลมเขาบอก BTS จาก หมอชิต 2ไป BTS ค่าโดยสาร 20 บาท วันที่ 11 เมษายน 2568 ดูกัมพูรัชนีจบแล้วเรื่องพบคำ นี่รถยังมีเลย แอร์เย็นเจี๊ยบ นี่รถเมล์นะ บอกคนละ20กัมพูรัชนี ที่ หมอชิต 2วันสงกรานต์ วันนี้วันที่ 11 เมษายน 2568 นี่ฝรั่ง
สวยมากเลยค่ะ
คนน้อย
โอ้โห อะไร
มาเต้นกันนะ มาเล่นสงกรานต์กับลุงลุงน่ากลัวใช่ไหม
หมอชิต 2ส่ง ประชาชนกลับบ้านวันสงกรานต์ เรื่องพบค่ำ นี่ออกอากาศจบไปแล้ว
ใจ ที่ชมอารมณ์สุข แต่พี่เส้นตัง
ถึงแล้ว BTS ถึง BTS หมอชิดแล้ว โอ้ยนั่งก็ชั่วโมงกว่า มาถึงนี่กี่โมงวะเนี่ย 19:52 19:52 นะ ถึง BTS หมอชิดแล้ว โอ้โห เกือบ2 ทุ่ม วันที่ 11นั่งจาก หมอชิด2มาอ้อมไปนู่นบางซื่อนู่น รถติดชิบหาย